สวัสดีครับ นี่คือ Sci Indy เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ โฟมนั้นถูกนำมาใช้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ทั้งเป็นภาชนะใส่ของแล้วก็เป็นเครื่องกันกระแทก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเรามีวิธีทำให้โฟมนั้นใช้ติดของได้เหมือนกาวเลยครับ
พี่ก้างานวาดเสร็จยังอะ
อุ้ยให้ช่วยเลยมาเร่งอีกอะเนี่ยนี่มาเอานี่เอาไม้นี่ไม่ติดเลย ช่วยหน่อยเร็ว
อ้าว กาวหมด หูยแล้วดึกป่านนี้นะร้านก็ปิดหมดแล้วจะทำไงอะ
บ้านเรามีทินเนอร์ไหม
ทินเนอร์เกี่ยวอะไรกับกาวอะพี่
อุ้ยว่าเนี่ยไม่รู้อะไรนี่โฟมผสมกับทินเนอร์เนี่ยมันเอาไว้ติดของได้
โฟมผสมกับทินเนอร์ใช้ติดของได้จริงหรือ
เมื่อเรานำแผ่นโฟมมาผสมกับทินเนอร์ โครงสร้างที่มีรูพรุนของแผ่นโฟมก็จะเสียไปครับ โฟมของแข็งก็จะกลายสภาพเป็นของผสมเหลวหนืด ซึ่งเมื่อนำไปทาแล้วรอให้ทินเนอร์ระเหยไปหมด โฟมของเหลวก็จะกลายสภาพกลับมาเป็นของแข็งทำให้สามารถยึดติดสิ่งของต่างๆแทนกาวได้ครับ โฟมของแข็งที่เกิดขึ้นใหม่เราจะไม่เห็นเป็นแผ่นโฟมนะครับ เนื่องจากโครงสร้างรูพรุนของแผ่นโฟมนั้นได้หายไปหมดแล้วครับ
โห อย่างนี้เราก็ไม่ต้องซื้อกาวลาเทคแล้วสิ
จะบ้าเหรอนี่มันแพงกว่ากาวลาเทคอีกนะแถมดมบ่อยๆไม่ดีกับสุขภาพด้วย
โหวันนี้พี่มีสาระนะเนี่ย
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สสวท.